อ่ะ
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะ
กางเกงอะแดงไม่ใช่เสื้อ
ฮิปฮอปฮิปแดงโอ้แดงขอที
ไม่คุณแม่ คุณเอาให้แม่เนื้อก่อนก็ได้ครับ
คุณติวเขาอยากดูท่าเต้นครับครับ ต้องใช้ไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เข้าใจเนาะ
มันหันหลังใช่ไหมครับ
มีรู้สึกว่าได้ภูมิปัญญามากขึ้นไหม ดีมากก็ดีใจ
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักอยู่จากอะไรอยู่ที่หงแดงที่ผมชอบเคป๊อปเคป๊อปบิ๊กแบง ที่ แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
พอใช้ได้นะ
ตึงตึงต่อตึง ใจก็มีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใครฉันก็ยังงงจะหายเธอไป
ร้องไปร้องไปร้องไป
ทำไมไม่อยู่ก็เพราะเธอ โดยไม่มีวิธี
ใช่ใช่มาก
จึงห้ามฉันที เดิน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 ก็เพราะเธอเคย ครับเล่นกับแดนเซอร์ครับ
มาอีกรอบ
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
มา
ไปเปลี่ยนชุดก่อนพี่โซ่เนื้อค่ะ
คือเวลามันแล้วมันจะแบบมันจะลืมเหนื่อย
มันใช่แต่ว่าระวังมันเกิน เขาเรียกว่า
ลืม
ไอลืมมันไม่กังวลเท่าไหร่ แต่มันจะแบบพลังไม่พอสะดุดล้มไม่ได้ดูอะไรดีแล้วล้มขึ้นมาอย่างเงี้ยเคยนะครับ
มันเกินไปแล้วครับ
ไม่คือมันทำให้เราไม่ได้ ทำให้เราไม่มี concentrate ว่ามันมีอะไรบ้างอุปสรรคอ่ะมันจนเกินมองเลยอุปสรรคไปอ่ะวิ่งออกไป สะดุดสายไม้ เนี่ยแหละเชนดอนี่แหละไปชัวร์ล้มกลางเวทีเลยตุ้ม
ล้มเลยครับ
ล้มเลยแต่ผมเป็นพวก b-boy อะผมก็ม้วนลงม้วนหน้า ฮะ กินข้าวนี่แล้ว
ไม่ใช่คือจะออกไปประชุมไงก็เลยแบบ
อ๋อเหรอ
I wanna love you 1 2 7 และ 8 1 2
แต่ว่าโซ่พยายาม อย่าใช้อย่างนี้ เอาแค่เป็นท่อนบางท่อนเท่านั้นไม่ต้องใช้ทุกท่อนท่าเนี้ย
เท่าไร
ท่อนที่มันสำคัญ
ไม่ได้อยู่ก็เพราะเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีวิธี ถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที
พอเชนย่อเราก็ยืดเดินเหมือนที่เรียนอ่ะ
ก็เพราะเธอเขินเขินในใจยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดถึงไกล ที่ได้แต่ฉัน
จังหวะ
ไร
ใจเย็น
ฉันก็เริ่มรัก
สมมติมันใจเย็น
เธอไกลๆยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดในใจ คิดไปเจอ ถึงบ่อยอย่างน้อยแค่เหนื่อยหัวใจคุณติวครับยังท่อนท้ายทำมือดีกว่าผมว่าท่อนสุดท้ายทำมือ แกเธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอ ครูชิงเขาคิดท่าหมดเลยครับ ครูติวว่าตรงไหน
อันนี้เสร็จแล้ว
ครูติวเขาบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ย
โซ่ทำนี้บ่อยไปหน่อย
ไม่พี่ตั้งใจ ทำเถอะ
อ๋อ
เฉพาะคุณคนเดียวที่ทำได้
มีตังค์จ่าย
จริงๆเฉพาะคุณคนเดียวที่ทำได้
มีตังค์จ่าย
เฉพาะเขาคนเดียวที่ทำได้
ท่านนี้นั่ง
ครูท่ามีเท่จังผมชอบ ตึงตึงตึง
ไม่ผ่าน
ทำไปเถอะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ไปดีไซน์เดี๋ยวเรามาดูกันลุยๆเอาจริงเลยไม่ต้องคิดเล่น
เล่น
โอ้ยต้องแรปให้ได้คืนนี้
ๆอ้าว
ผมเครียดมากเลยครับไม่เคยแรปเนี่ยในชีวิตเลย
เปลี่ยนไหมอ่ะ
แรปเนอร์ด้วยครับ
ผมที่เฟี้ยวนะ ชอบ
ที่ผมใส่เสื้อแดง
โอ้โห ขอบคุณครับ น่ารักที่สุด